สองสาม
สับปลาร้าแบบ คน บ้านป่าเขาทำกัน
อันนี้คือเมนูการสับปลาร้าเข้าเครื่อง
อืม
ต่างๆนะคะทุกคน
เอาเครื่องสมุนไพร
เข้าเครื่องสมุนไพร เป็นปลาร้าสดเลยนะคะ ปลาร้าสด ที่ซื้อมาเป็นตัวๆ แล้วก็เอามาสับ แต่ไม่ถึงกับละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่สมุนไพรหอม ตอนนี้ คนถ่ายก็เริ่ม
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าคนถ่ายชอบชอบกินมากเลยนะคะ เมนูนี้ <laughs> ก็จะมีหอมกระเทียม อันนี้พริกอะไร
พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน ตรงนี้คือพริกอะไร
ไอ้พริกชี้ฟ้า
พริก อันนี้พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็มีข่านะคะ อืม เนื้อ เนื้อปลาร้า นี่ หอมปลาร้ามากเลย อันนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะทุกคน หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปเพิ่มความหอมด้วยนะคะ รสชาติอร่อยมากเลย ทุกคน มีใครเคยทำเมนูนี้กินบ้าง คอมเมนต์มาได้นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะทุกคน ในนี้มีส่วนผสมของตะไคร้ที่สับลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้พี่ ตอนนี้ตาเอก็กำลังเตรียมมะนาวจะบีบใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
ผงนัว ไปพร้อมมะนาว แล้วก็เทลงไป คน
หอม
อืม
เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ
ไปล้างนี่ก่อน